Cash out, had enough. Stuck here in a rut. Time to switch it up. Cool kids, shopping malls, good times had it.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FIGHTERYYY ค่ะ วันนี้นะคะไฟก็จะมาทำ What in my phone ของไฟนั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยนะ โทรศัพท์ของไฟเป็นโทรศัพท์ iPhone 12 Pro นะคะ เป็นเคสใสแบบนี้ แล้วก็มีตัว Griptok เป็นของร้านแดดดีนะคะ ซื้อที่เซ็นทรัลลาดพร้าวไปตามกันได้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์เป็นของแดดดีทั้งหมดเลย โอเค นี่คือหน้าจอของไฟนะคะ เขียนว่า Is it the weekend yet แปลว่านี่คือสุดสัปดาห์หรือยังนะ เป็นการเตือนใจตัวเองให้รู้สึกว่าเรายังมีวันหยุดเสมอ ทีนี้พอเปิดมาคนก็จะเห็นมันเป็นสีเนาะ ไฟอะตั้งพวกแอปพลิเคชันทั้งหมดในนี้เป็นสี เพราะว่าไฟอะเป็นคนที่จำสีแอปมากกว่าสัญลักษณ์ของแอป ฉะนั้นในนี้ทั้งหมดอะมันก็จะมีแอปพลิเคชันที่ไฟใช้ทั้งหมดเลย มีแบบหน้าเดียว เป็นคนไม่มีหลายหน้า ก็คือปัดมาหน้านี้ก็จะเป็นหน้าคลังแอปแล้ว มันเป็นคนแบบทุกอย่างต้องรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย เอาสีดำก่อนละกัน สีดำเนี่ยก็จะเป็นพวก TikTok Netflix ต่างๆ สีดำอีกเหมือนกัน เพราะว่าอีดำนี้เต็มแล้ว อีกดำหนึ่งก็จะมีพวกหุ้นทีวีอะไรอย่างงี้ อันนี้ข้ามไปเนาะ แอปที่จะแนะนำก็คือแอปนี้เลยค่ะ แอปนี้ชื่อว่าเหมยตูทุกคนมันคือแอปโกงความตายของความสวย เราสามารถแต่งรูปให้แบบดูไม่ใช่เราก็ได้ <laughs> โกงความตายที่สุดเลยเดี๋ยวแต่งให้ดูสักรูปหนึ่งนี่สมมุตินะ เราอยากแต่งรูปรูปนี้ละกัน เราก็เอาเลย เราอยากให้หน้าเราเพรียวแค่ไหน เหมยตูเขาก็จะมีแบบ อ่ะยังไงหน้าตอบเลยเป็นผีหรือยังไงดูตาขยายตาให้ใหญ่ก็ได้ นี่ หรือถ้าเราหน้าซีดไปทุกคนเราสามารถแต่งหน้าได้อ่ะมีไฮไลท์ขึ้นมาเฉยเลยแล้วก็ปรับให้มันเนียนเห็นไหมมีทักษะนี่เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้รูปภาพที่แต่งโดยแอปเหมยตู แอปต่อไปที่อยากจะแนะนำทุกคนนอกจากเหมยตูก็คือแก๊ง Analog Film แก๊งนี้แก๊ง Analog Film เนี่ยมันมีข้อดีของที่ว่าเขาจะทำ template สีมาให้เรา แล้วเราก็แค่เอารูปของเราที่มีอะเลือกแล้วก็ไปใส่ เช่นใส่สี แล้วก็ปรับลงมา เห็นไหมมันก็จะเป็นสีที่สวยขึ้นแล้วก็ save พร้อมใช้งานได้เลย แต่ว่าอันนี้เป็นแอปเสียเงินนะ เราอาจจะต้องแบบจ่ายเงิน แต่ว่าเชื่อไฟว่ามันคุ้ม อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันสีฟ้า ต่อจากแอปพลิเคชันสีฟ้าเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าเป็นฟ้าที่อยู่ด้านในสีขาว ต่อไปเป็นแอปพลิเคชันสีม่วง PicsArt คือดีมาก ลองไปใช้ดูนะคะทุกคนนะ ต่อจาก PicsArt ก็จะเป็นแก๊งสีแดง ก็จะมี Analog Film ของแก๊งสีแดง ต่อไปเป็นแก๊งสีเหลือง อันนี้ก็จะเป็นเหลืองที่เป็นเหลืองด้านในขาวอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่เหลืองทางแอป อันต่อไปก็จะเป็นเหลืองทางแอป <laughs> <laughs> เป็นแอปพลิเคชันที่เหลืองทั้งหมด แล้วก็เป็นแก๊งสีส้มที่เป็นสีส้มเหลือบแดง ไม่ใช่ส้มแท้นะ ต้องเป็นส้มเหลือบแดง ใช่ ก็จะมาอยู่ในแก๊งนี้เหมือนกัน ต่อจากแก๊งสีส้มจะเป็นแก๊งสีเขียว อันนี้ก็จะเป็นเขียวที่อยู่ข้างในขาวอีกทีหนึ่ง เราก็มี2เขียวเห็นไหมมันก็จะเป็นเขียวหมดเลยเขียวล้วน นี่ทุกคนเราจะแนะนำ1แอปพลิเคชันที่เรารู้สึกว่ามันดีมาก ชื่อว่าแอป MEB เป็นแอปหนังสือออนไลน์ที่เราสามารถไปซื้อหนังสือออนไลน์แล้วก็อ่านในนี้ได้เลย ซึ่งมันดีมากทุกคนมันมีนิยายการ์ตูน อันนี้ดีมากเลยไปลองหาโหลดกันนะ ใครอยากซื้อการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยก็คือซื้อในนี้แล้วก็ไม่ต้องมีการ์ตูนเป็นเล่มก็ได้ ต่อจากแก๊งสีเขียวคนนี้ก็จะเป็นแก๊งสีเทา อันนี้สิ่งที่น่าสนใจคือ Clubhouse เคยมีแอปพลิเคชันแบบเป็น audio ไหมเป็นเหมือนพอดแคสต์อะ Clubhouse อันเนี้ยเป็นเหมือนห้องที่เขาสร้างขึ้นมาใช่ไหม Clubhouse ตอนนี้มันดังมาก คือมันเป็นห้องที่แบบใครก็ได้สร้างห้องนี้ขึ้นมา แล้วก็มาถกกันเรื่องหัวข้อที่เขาตั้งขึ้น เช่นแบบวันนี้ทำไมแมวถึงงอนเราตลอดเวลา แล้วก็จะมี expert ทางด้านแมวต่างๆ เข้ามาช่วยกันแชร์ประสบการณ์เนี่ย มันดีมากทุกคนแบบไปลองโหลดแล้วก็ไปลองฟังดูเหมือนได้เรียนเลคเชอร์ได้ความรู้ใหม่ๆเพียบ ต่อจากแก๊งสีเทา อันนี้ก็จะเป็นแก๊งสีขาว 2 อันที่น่าสนใจ Storytel อันนี้เป็นหนังสือพูดได้ เขามีหลายอันมากเลยนะ มีนิยาย มีการ์ตูน แล้วเขาก็จะอ่านให้เราฟังอ่ะ เดี๋ยวนะ สมมติเราจะฟังเล่มนี้ใช่ไหม
นามแฝงคือโป๊ป มันบอกหล่อแบบสุภาพบุรุษ
เห็นไหม
เป็นคุณพิสุทธิ์ในสามีตีตรา
อันนี้ก็เป็นนิยายที่ไฟฟังอยู่ไฟชอบฟังตอนที่แบบเดินไปทำงาน
คนต่อมาเป็นไอ้เจ๊กฟง
ก็แทนที่จะฟังเพลงแล้วก็ฟังแบบนิยายฟังหนังสือแทน อีกอันนึงที่น่าสนใจคือ Require เหรอ Re P P Q P เอาอีกแล้ว <laughs> ออกเสียงไม่ได้อีกแล้วนั่นแหละแอปเนี้ยมันเป็นแอปที่มี template รูปอะเยอะแยะมากมายทุกคน เราก็สามารถเลือก template ของเราวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งก็ได้ แล้วเราก็กดเข้าไปใช่ไหม แล้วเราก็ use template นี้ เขาก็จะเหมือนเป็นสไตล์เนี้ยมาให้เลย แล้วก็เอาไว้ใช้เวลาเราจะแบบใส่ลงใน IG Story อะไรเงี้ย ต่อมาอันเนี้ยจะเป็นอันที่พิเศษที่สุดในบรรดาทุกๆอัน เพราะว่ามันไม่ได้เรียงสี แต่มันเป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้บ่อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็น YouTube Pinterest รูปภาพ Safari Facebook อันนี้เป็นอันที่เราใช้บ่อยที่สุด เวลาเราจะกดใช้เราก็กดจิ้มตรงนี้ที่เดียว แล้วเราก็จะได้ใช้ทั้งหมดเลย อันสุดท้ายในเครื่องของไฟก็คือ Time Box เอาไว้จด planner แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพวกของสำคัญต่างๆ พวกแบบโทรศัพท์วันที่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นของสำคัญที่ไม่ต้องเรียงสีก็ได้ ก็จะอยู่อย่างนี้ โอเคค่ะทุกคน แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะ กับคลิปรีวิวแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ไฟ ใครเป็นเหมือนไฟบ้างที่เราตั้งหน้าจอเป็นสีๆแบบนี้ แต่ 10% ที่รู้จักไฟมา ทุกคนจะบ่นหมดเลยว่าโทรศัพท์ไฟอะดูยาก เพราะว่ามันเป็นสีๆแต่ว่าสำหรับไฟอะไฟจำมันเป็นสีไง มันก็เลยดูง่าย ถ้าใครแบบตั้งแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ แล้วถ้าใครมีแอปพลิเคชันเด็ดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมบอกไฟด้วยนะ ไฟจะได้ไปโหลดตามบ้าง คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดิงๆไว้ด้วยนะ จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเวลาที่ไฟลงคลิปนะ แล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ